ชัยสุรินทร์เกษตรแปรรูปไทย ไชโป๊วหวานแบบเส้นแบบสับ ทำอะไรก็นัวหนำใจ ต้องไชโป๊วหวานชัยสุรินทร์ ด้วยกรรมวิธีการผลิตที่เป็นสูตรเฉพาะที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ทำให้ได้รสชาติที่เข้มข้น พร้อมกับสีสันที่สดใสเรียกความอร่อยในทุกๆคำ สะอาดและปลอดภัยผ่านการรับรองคุณภาพและมาตรฐานการผลิต ไชโป๊วหวานแบบหัว ไชโป๊วหวานแบบสับ ขิงดองสามรสและผลิตภัณฑ์หมักดองรสชาติดีอีกมากมาย สนใจสั่งซื้อได้ที่ ชัยสุรินทร์เกษตรแปรรูปไทย ตำบลปากแคว อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย โทร 085-997-7748 เพจชัยสุรินทร์ สนับสนุนโดยสำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง1